สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวเจอกับเราสองคนเช่นเคยแบบนี้แหละครับผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสาร
Have a Newsday เวลาเพลินข่าว และเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ จะพาคุณผู้ชมลงไปที่ภาคใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับช่างทำบล็อกพิมพ์ผ้าปาเต๊ะค่ะ ซึ่งช่างคนนี้นะคะทำอาชีพนี้มานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะ ส่วนบล็อกพิมพ์ผ้าปาเต๊ะนี้จะสวยขนาดไหนนั้น ไปติดตามชมเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
กว่า 40 ปีแล้วค่ะที่นายยาดอเลาะชาวตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสวัย 67 ปี ยึดอาชีพทำบล็อกแม่พิมพ์ผ้าปาเต๊ะโดยมีลูกค้าเดิมจากประเทศมาเลเซียและลูกค้าในประเทศไทยสั่งทำต่อเนื่องค่ะและต้องรอคิวนานประมาณ 3 เดือน ลุงยาบอกว่าไปได้วิชาชีพทำแม่พิมพ์มาจากการเข้าไปเป็นลูกจ้างที่ร้านทำบล็อกแม่พิมพ์ปาเต๊ะในประเทศมาเลเซียซึ่งตอนนั้นได้ค่าแรงวันละ 150 บาทแต่ที่ได้มากกว่านั้นก็คือได้เห็นขั้นตอนการผลิตแม่พิมพ์และสั่งสมประสบการณ์จนมีความชำนาญก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาเปิดร้านรับทำเองอยู่ที่บ้านจนถึงปัจจุบันนี่แหละค่ะ สำหรับลวดลายแม่พิมพ์ทางลูกค้าก็จะเป็นผู้ส่งแบบให้ค่ะและพอทำเสร็จก็จะต้องปรับแต่งเพื่อให้นำไปใช้ในการพิมพ์ลายได้คมชัดตามแบบโดยลุงยาจะรับทำทั้งแม่พิมพ์เนื้อทองเหลืองและชนิดที่ใช้แผ่นสังกะสีแต่ละพิมพ์ก็จะใช้เวลาในการทำไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับขนาดและลวดลายภายในค่ะ
แม่พิมพ์ชิ้นหนึ่งของคุณลุงยานะคะ
ครับ
มีราคาขายตั้งแต่ 500 บาทไปจนถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของลวดลายนะคะ แต่ที่เจน่าอยากจะบอกเลยก็คือว่าคิวยาวมาก
อืม
แต่ไม่ว่าคิวจะยาวขนาดไหนนะคะ ลูกค้าก็พร้อมที่จะรอค่ะ เพราะว่าเชื่อมั่นในฝีมือของคุณลุงนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความประณีตที่จำเป็นต้องมีนะครับเป็นเรื่องของประสบการณ์เหมือนกันนะคุณผู้ชมดังนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมในประเทศไทยเนี่ยถึงมีคุณลุงยาเนี่ยทำอยู่คนเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้โห
นะถือว่าเป็นหนึ่งใน masterpiece นะครับคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสอยากจะให้ไปชมอยากให้ไปลองอุดหนุนกันได้เลย
เจน่านี่แหละคนหนึ่งเลย
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมจากนราธิวาสคุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับที่อำเภอคลองลานมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่นั่นนะครับรวมตัวกันเพื่อที่จะทำตลาดชุมชนแห่งใหม่ขึ้นมาตลาดแห่งนี้มีความสำคัญกับคนกลุ่มนี้แล้วก็ชาวบ้านที่นั่นอย่างไรเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ
นี่คือตลาดชุมชนกิ่งอำเภอคลองลาน ที่คนรุ่นใหม่ในพื้นที่กลุ่มนี้กำลังพยายามช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อหาทางออกบางอย่างครับ
ปัญหาของชาวนาส่วนใหญ่ก็คือทุกคนนะเก่งการผลิตครับ แต่ขาดเรื่องการสร้างการตลาด ไม่กล้าที่จะเริ่มคิดถึงการแปรรูป
อย่างแรกเลยที่พี่แจงเห็นเนี่ยคนจะบ่นกันเรื่องหนี้สินซะเยอะ เราก็คิดต่อว่า แล้วถ้าทำไร่ทำนา มันมีแต่หนี้สินน่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้ รายได้จากการทอผ้าเนี้ย ไปจุนเจือครอบครัวเขาได้บ้าง
หนุ่มสาวแต่ละคนพอกลับมาอยู่บ้านก็ได้เห็นปัญหาและโลกความเป็นจริงของชุมชน จึงเกิดการแลกเปลี่ยนหารือจากที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพราะแต่ละคนก็จากบ้านไปนาน จนตอนนี้ค่อยๆเกาะกลุ่ม และเห็นตรงกันว่า น่าจะมาช่วยกันทำอะไรบางอย่างให้บ้านเกิดของตัวเองครับ
จริงๆ พวกเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะ แต่ไม่เคยรู้จักกันเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย พี่ไมค์มาเจอพี่ด้วยการไปสีข้าว ระหว่างสีข้าวเราพูดคุยกันเรื่องข้าว เรารู้สึกเอ้ยคิดเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งเขาบอกพี่ผมอยากทำตลาดทำอะไรก็ได้ที่พวกเราจะมีของชุมชนของพวกเราที่มีกันอยู่นะไปรวมอยู่ที่ตลาด ซึ่งตลาดเนี้ยไม่ใช่ตลาดเพื่อการค้า แต่เป็นตลาดเพื่อให้ความรู้เพื่อให้คนได้เรียนรู้ได้ใช้ของดีได้ร่วมกันอะไรเงี้ยเฮ้ยคอนเซปต์มันได้
ชื่อว่าตลาดกิ่งอำเภอคลองลานครับ ก็ได้ไปเจรจาขอพื้นที่บ้านเก่าของอดีตหัวหน้ากิ่งครับ เอามาทำเป็นตลาดท่องเที่ยวเพื่อชุมชน เพื่อให้ กลุ่มเกษตรกรหรือว่าเครือข่ายเนี่ยได้มามีที่ในการจัดจำหน่ายสินค้าครับ
เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นของหัวหน้ากิ่งอำเภอคลองลานในอดีตครับ หลังจากที่พี่ไมค์ได้ลองหาข้อมูลและติดต่อกับเจ้าของที่เพื่อขอเช่า และชักชวนเพื่อนๆเข้ามาปรับปรุงพื้นที่สำหรับการทำตลาดชุมชนครับ
ก็จะมีอย่างตัวอย่างพี่แจงที่ทำผ้าทอ พี่แก้วพี่ชาติที่ทำข้าว แล้วก็จะมี พี่พศที่เป็นเจ้าของสวนไผ่ พี่เป็ดที่เป็น organizer ที่บ้านพี่เป็ดนี่ก็จะเป็นแบบชาวโคกหนองนาทำการเกษตรอยู่แล้ว เราก็ชวนมา แล้วก็จะมีพี่เทพที่ทำบายสี แล้วก็จะมีพี่หนึ่งพี่หนึ่งนี่ทำข้าวโพด ปลอดสารข้าวโพดกินสดปลอดสาร อันนี้แต่พี่หนึ่งอาจจะเป็นคน walk in เข้ามาเอง แล้วก็จะมี อดีตข้าราชการบำนาญอย่างพี่เคที่ทำโคกหนองนาครับ แล้วก็ชวนมาทำ
เราเห็นความหลากหลายของทางวัฒนธรรม คนเก่งๆก็มีเยอะ สินค้าดีๆก็มีเยอะ เอ๊ะ แต่ทำไมเขาจำหน่ายไม่ได้ ก็ คิดไว้อยู่เหมือนกันว่า เราน่าจะมีพื้นที่จำหน่ายสินค้านะ เอ๊ะ ทำยังไงดี เปิดร้านค้าชุมชนหน้าตลาดสักร้านหนึ่งดีไหม พอดีพี่ไมค์เข้ามาชวน เอาสิ ไปทำเลย ค่ะ
สมาชิกภายในกลุ่มพูดคุยกันว่า อยากให้ตลาดตรงนี้เป็นมากกว่าพื้นที่ขายสินค้าเท่านั้นครับ เลยเสนอกันว่าน่าจะทำเป็นพื้นที่การเรียนรู้สำหรับคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวไปพร้อมด้วยกันครับ
คือมีการค้าขายของชาวบ้านที่นำของตัวเองมาขาย แล้วก็มีกิจกรรมหมายถึงมีการละเล่นของเด็กก็ดีแล้วก็ของกลุ่มชนเผ่าทั้งหลายแหล่ก็ดีที่จะนำมาแสดงในงานนี้ แล้วก็ เป็นกิจกรรมประเภทให้ความรู้พิเศษกับกลุ่มคนหรือเด็กๆ คือต้องการให้เป็นจุด รวมตรงนั้นด้วยสำหรับครอบครัว แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะได้แวะมาเดินได้ด้วยครับ
ตอนนี้ตัวตลาดยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ประกอบกับสถานการณ์โควิด ทำให้บรรยากาศยังดูเงียบๆอยู่ครับ แต่ถ้าเรามองลงไปลึกมากกว่าตัวตลาด เราจะเห็นถึงพลังและความคิดของคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเกิดของตน
การรวมตัวกันนะคะคือมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เหมือนเป็นพลังหลาย ๆ พลังอะค่ะ รวมกันแล้วก็คือมันจะเป็นพลังก้อนใหญ่ ๆ
คือพื้นฐานที่เราทำเนี่ยคือทำโดย สิ่งที่ประชาชนต้องการ ใครจะรู้ดีเท่ากับประชาชนตัวประชาชนเองอะครับ ถ้าเราไม่พัฒนาบ้านเราเราจะรอให้คนอื่นมาพัฒนาล่ะครับ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องพัฒนาบ้านเราเอง เราอยากได้แบบไหนเราก็ช่วยกันสร้าง
และทั้งหมดนี้คือสังคมของหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่รวมพลังกันนำทักษะ ความรู้และแนวคิดใหม่ๆ เข้ามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนบ้านเกิดของพวกเขา เพื่อหวังว่าจะสามารถสร้างทางรอดให้กับท้องถิ่น และได้ผ่านวิกฤตไปด้วยกัน
โอ้โห เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากจะเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้แล้วนะคะ ตลาดแห่งนี้เนี่ยยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนด้วย
ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมการทำตลาดเนี่ยก็ยังถือเป็นการสร้างความสามัคคีความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนในชุมชนได้อีกวิธีหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะเอาละค่ะ ช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามชมรายการ Have a newsday เวลาเพลินข่าวนะคะ ได้ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ สามารถรับชมรายการผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.altv.tv ค่ะ
ฝากโซเชียลมีเดียของเราทุกช่องทางด้วยครับ facebook.com/altv4 youtube.com/altv4 แอดเป็นเพื่อนกันได้ผ่านทาง LINE @altv4 แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อความแนะนำติชมรายการกัน อีเมลมาหากันได้ด้วยครับ haveanewsday@altv.tv วันนี้ผมแบงค์และเจนน่าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย